สวัสดีนะครับ ในคลิปนี้นะครับในคลิปเนี้ย จะมาบอกวิธีใช้นะครับวิธีใช้ แหนแดงนะครับแหนแดงที่เราเพาะเลี้ยงทำไมถึงเลี้ยงนะครับ เกษตรและตกรหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ สาเหตุที่เลี้ยงแหนแดงเนี่ย ก็เพื่อลดต้นทุนค่าอาหารนะครับ ต้นทุนค่าอาหารแล้วก็เป็นปุ๋ยให้ปุ๋ยประเภทไนโตรเจนนะครับทดแทนยูเรียทดแทนปุ๋ยยูเรียได้นะครับสามารถตึงไนโตรเจนในน้ำทำให้น้ำเสียช้า นะครับเราจะไปดูวันนี้จะพาไปดูการใช้ประโยชน์ นะครับการใช้ประโยชน์ที่เราใช้ แหนแดงเนาะ วิธีเลี้ยงก็ผมก็เคยบอกในคลิปกันก่อนไปแล้วไม่ยากนะครับนะ อันนี้ปล่อย ยังไม่กี่วันแต่ว่าก็เริ่มใช้ประโยชน์ได้แล้ว พอเริ่มใช้ประโยชน์นะครับ แหนแดงเนี่ยเป็นพืชที่โตเร็วนะครับขยายพันธุ์เร็ว เขาจะชอบร่มมั่งไม่ร่มมั่งนะครับแต่ของผมเนี่ยที่ทำนี่ก็คือร่ม40เนาะให้ดู สวยงามนะครับเป็นสายพันธุ์เกษตรนะครับสายพันธุ์กรมวิชาการไปผมพามาดูวิธีใช้เนาะเราใช้ลดต้นทุนอาหารอันนี้ก็คือทำเป็นปุ๋ยนะครับนะแหนแดงแห้ง แหนแดงแห้งนะครับสามารถใส่ต้นไม้ปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกพืชที่ ใช้สำหรับกินใบเนาะเอาง่ายๆอันนี้เป็นบ่ออนุบาลนะครับนี่ขึ้นบ่ออนุบาล หอยเชอรี่สีทอง ที่เราใช้ประโยชน์นะครับ มาเดินอาจจะเวียนหัวหน่อยเนาะ <laughs> ไม่มีคนถือให้ ก็อันนี้ก็คือเป็นบ่อปลาดุก นะครับเป็นปลาดุกที่ให้กินแหนแดงนะครับทั้งแหนแดงทั้งอาหารนะครับแต่บอกก่อนนะ อาหารเนี่ยจะให้จำนวนน้อย มาดูการใช้ประโยชน์ที่ เราใช้จริงๆในฟาร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นหอยขมหอยเชอรี่ธรรมดาหรือเชอรี่สีทองวันนี้จะพามาดูบ่อสีทองเนาะ เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ นะครับเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่ นานาหลายๆท่านหรือเกษตรกรหลายๆคน เลี้ยงนะครับ เนาะพาดูด้วยกันเลย นี่เลยเห็นไหมครับ ให้นานาดูก็อายุก็ประมาณบางตัวก็2 เดือนเนาะบางตัวก็2 เดือนบางตัวก็3 เดือนบางตัวก็ประมาณเดือนกว่าๆฝนตก นะครับฝนตกแล้วก็จะไต่ขึ้นมาการเลี้ยง แบบธรรมชาตินะครับสีทองนะครับและนี่คือ เชอรี่สีทองนะครับ สาเหตุที่เลี้ยง ก็คือว่าณตอนนี้ มันเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ นะครับสามารถเลี้ยงแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นทำเป็นอาหารนะครับรสชาติก็ดีแต่ถ้าเลี้ยงบ่อดินบอกไว้ก่อนนะครับบ่อดินที่เลี้ยงเนี่ยก็คือขุดลงไปใส่ดินประมาณ15 เซน ใส่ดิน15 เซนเพื่ออะไร เพื่อจะรองรับ ตะกอนที่เขากินนะครับเขาจะกินทั้งวัน หอยเชอรี่จะกินทั้งวัน เพื่อรองรับตะกอน พวกมูลของเขาเนี่ยเขาจะกินแล้วเขาจะขับถ่ายลงไป นะครับทำให้น้ำเสียช้าบ่อเนี่ยใช้เวลาไป3 เดือน2 เดือน3 เดือนละ ในกรณีที่น้ำไม่เน่าอีกกรณีก็คือเป็นขั้นบันไดเนาะ ให้ดู เวลาฝนตกมาเนี่ยน้ำจะเท น้ำจะถ่ายเทอยู่ตลอดเวลาเนาะนี่คือการใช้ประโยชน์จากแหนแดง นะครับไม่ต้องใช้อาหารนะครับไม่จำเป็นต้องใช้อาหาร ประมาณนี้เลยนี่ก็คืออีกบ่อหนึ่งเนาะ ที่เราใช้ ประมาณนี้เลย หอยเชอรี่สีทอง อันนี้ก็ กำลังผสมพันธุ์การเลี้ยงบ่อธรรมชาตินะครับต้องเข้าใจนะครับตอนนี้บ่อธรรมชาติเนี่ยก็คือ ในกรณีที่ยังอยู่อย่างเงี้ย สีอาจจะไม่เด่นชัดเท่าไหร่ แต่เมื่อเราจับขึ้นไปนะครับจับขึ้นไปทำการคัดพันธุ์หรือคัดไซส์เนี่ยสีจะเหมือนเดิมนะครับ เชอรี่สีทองเนื้อจะกรอบๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับหอยเชอรี่เนี่ย เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายแต่ว่า ขอแค่เรา เข้าใจนะครับเข้าใจธรรมชาติเข้าใจธรรมชาติของเขานะครับเขาสามารถอยู่ได้ทั้งน้ำลึก น้ำตื้นแต่ที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือ เลี้ยงแบบน้ำ ไม่ลึกมากนะครับเลี้ยงแบบน้ำไม่ลึกมาก มีน้ำน้อยๆสามารถเลี้ยงได้กรณีที่ไข่ เนาะอันนี้ผมเก็บไปแล้ว ก็จะประมาณนี้เลย เราคงเห็นเนาะประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือบ่ออนุบาลนะครับฝั่งนั้นบ่ออนุบาล ก็คือต้องใช้ประโยชน์แหนแดงเนี่ยสามารถลดต้นทุนเกษตรกรได้จริง นะครับผมการันตีนะครับไม่ว่าจะเป็น ในด้านอาหาร สัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาเป็ดไก่สุกรก็กินนะครับวัว สุกรนะครับประเภทปลาก็จะ ที่เห็นชัดเจนเลยก็คือปลานิลปลาใน ตะเพียนนะครับที่ชัดเจนมาก ในอัตราที่เราให้แหนแดงเนี่ย การให้อาหารเนี่ยเกี่ยวกับพวกหอยพวกสัตว์เลี้ยงเนี่ย ที่อยู่ในน้ำเนี่ย ต้องให้ในจำนวนที่จำกัดนะครับไม่ใช่เททิ้งเต็มไปหมดเลยก็โอกาสน้ำจะเน่าก็มีเนาะ ลักษณะนะครับให้ดูลักษณะของเจ้าหอยเชอรี่สีทองเนี่ยเปลือกจะบาง นะครับเปลือกจะบาง เปลือกจะ ไม่หนามากเปลือกบางๆแล้วก็เจริญเติบโตได้ รวดเร็วนะครับ มีทั้งเพศผู้และเพศเมียแต่ก็ยังไม่การันตีนะครับผมก็กำลังศึกษาอยู่ โอเคนะครับคลิปหน้าเนี่ย ผมจะมาบอกนะครับ คลิปหน้าผมจะมาบอกว่าเลี้ยงยังไงให้น้ำเน่าช้า นะครับเลี้ยงยังไงให้ หอยของเราเนี่ย ไม่นอกน้ำแล้วก็ไม่ตายนะครับยังไงฝากกดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้า คลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กระทืบไลค์ให้ด้วยนะครับโอเคเนาะคลิปหน้าเราจะมาเล่ากันต่อแบ่งปันประสบการณ์กันเนาะขอบคุณมากๆครับ